ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกเนี่ยอาจจะให้นึกภาพเป็นงานคอนเสิร์ตระดับโลกแล้วกันครับ แสงสีเสียงจัดเต็มแน่นอน มีการเปิดการแข่งขัน เสียงเฮของแฟนคลับแต่ละทีมเนี่ยลั่นฮอเลย ลึกๆเราก็หวังอยู่ครับว่างานออฟไลน์ปีนี้จะบูมในประเทศไทย
หน้างานอ่ะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ คืองานแต่ละฟังก์ชันมันค่อนข้างสำคัญ อยากให้น้องๆเนี่ยไม่หลุด ความน่ากลัวอย่างหนึ่งคือพอมันฮอใหญ่แล้วก็คนมันจะมาจนเต็มหรือเปล่านะ
บรรยากาศการแข่งขันก็คือจะเปลี่ยนไปเลย มีผู้ชมมาเชียร์ มีคนมาเป็นหมื่นๆเลย
เปิดวิดีโอไบเทคหรือยัง เออ ผมไม่รู้แล้วผมจะพอพี่ กูฟัง เอาใหม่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 
มันยากตรงที่ว่าเราต้องควบคุมช่างภาพ ทีมงานประสานงานทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นพร้อมกัน ยากมาก ยากมาก
อันนี้คือท่าแบบเล่นไม่จริงจัง
ถ้าจริงจังหลังตบ
จริงจัง อย่างนี้ ROV ก็เป็นเกมมือถือเนาะวิธีการเล่นก็คือเราจับมือกับเพื่อนของเราเป็นทีม ห้า คนสู้กับอีกฝั่งหนึ่ง Objective ของทีมก็คือการตีป้อมฝั่งตรงข้ามให้แพ้พ่าย
มันกำลังจะจบหรือเปล่าหรือเปล่าอะจบยังยังไม่จบจบแล้วครับเรียบร้อย
จริงๆเกมประเภท โมบา เนี่ยก็มีหลายเกมที่เคยอยู่บนคอมพิวเตอร์มาก่อน โดย ROV ก็เป็นเกมแรกๆในไทยครับที่เป็นเกมประเภท โมบา บนมือถือ ยอดเฉลี่ยผู้เล่นต่อเดือนของเรามีมากกว่า สิบ ล้านคนเลยครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ในประเทศไทยที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ ในกลุ่มเพื่อนของเราครับ หก คนก็คืออย่างน้อยต้องมีคนหนึ่งแน่ๆที่เคยเล่นเกมของเรา Garena ของเราจริงๆเป็นทั้ง Publisher ก็คือผู้บริการเกม ดูแลภาพรวมของเกมทั้งหมด ในเชิง e-sport เราก็มีหน้าที่เป็นผู้จัดงาน e-sport ด้วยครับ เกม ROV เนี่ยเราเปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากเปิดเกมมาได้ หนึ่ง ปีเนี่ยเราก็เริ่มต้นทำในฝั่งของ e-sport มีการจัดการแข่งขัน RoV Pro League ซีซั่นหนึ่ง ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรามียอดคนดูสูงสุดกว่า สองแสน คนเลยครับในซีซั่นนั้น ทำให้เราคิดว่ามันน่าจะดีเหมือนกัน ถ้าเกิดเรามีงานที่เป็นงานอีเวนต์ออฟไลน์ผู้คนได้เข้ามาร่วมเชียร์กันจริงๆ ผู้เล่นของทั้งสองทีมมาเจอกันที่งานเลย ผู้ชมก็ได้เห็นผู้เล่นตัวเป็นๆตรงนั้นเลย ก็เป็นที่มาของงานออฟไลน์ปีแรกอะครับ มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาในงานเยอะมาก เยอะกว่าที่เราคาดหวังไว้อีก มันทำให้เราเห็น community ที่แข็งแกร่งของ RoV Pro League ตอนนั้นภาพก็ชัดขึ้นมาเลยครับว่า e-sport เนี่ยมีอนาคตได้อีกยาวไกลแน่นอน
ก็จริงๆก็เหมือนเหมือนทุกๆปีเนาะพี่เนาะก็พอฝั่งผมได้พวกคอนเซปต์อะไรต่างๆมาก็จะพยายามมารีบมาคุยกับทางฝั่ง production เกี่ยวกับการทำตัว Virtual ตัว วี อาร์ นะครับก็ ปีนี้ของ Summer คอนเซปต์ ดูกันเลยดีกว่า ก็ไปในทางศึกแห่งแสงก็คือ Objective ของผมจริงๆก็คืออยากให้มันเชื่อมกับของปีที่แล้วเนาะก็ปีที่แล้วตัว Winter
ธีมในปีนี้เอ่อเรามาในธีมที่ชื่อว่า Light Awaken นะครับคำไทยมันจะเรียกว่าจงตื่น จริงๆมันก็คือเป็นภาคต่อนะเพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันเป็นธีมของ Time to Shine
อืม
ซึ่งเราจะเอาตัวคำว่า Light Awaken นี่แหละเป็น tagline เป็นไง
บ้า
บ้า
อยากเล่าว่านี่แหละนี่แหละคือแสงใหม่ แสงที่จะมามาปลุกให้ทุกคนตื่นขึ้นมา เป็นเหมือนกำลังใจว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นนะ ที่จะต้องเป็นทีมใหญ่เท่านั้นคุณสามารถที่จะโชว์ความสามารถแล้วก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ได้เหมือนกัน
ลองพยายามแบบแปะ reference มาอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็แบบจริงๆ พอมันมีพีระมิดผมก็ตีซะว่าไอ้ถ้วยรางวัลถ้วยใหญ่ๆของเราอ่ะอยู่ใจกลางพีระมิดไปเลย แล้วก็มีแสงทางขวาเนี่ยยิงลงมา
พอเราได้โจทย์มาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาตีความกันต่อว่าอยากจะเล่าในแบบไหน อย่างตอนแรกที่เราเห็นเป็นพีระมิดมีความเป็น godly นิดนึงดูแสงสว่างโทนอุ่นๆหน่อยเพราะว่าเป็น summer เนาะอันนี้เราก็อยากจะแบบเอ้ยเดี๋ยวเราคงต้องลองแบบ work เรื่องของ reference เรื่องของไอเดียไปจนถึงแบบเล่าเรื่องราวว่าเราจะเล่ามันออกมายังไงเพื่อให้มันสนุก
เสนอ อาร์ วี เข้าไปจนถึงข้างในก็คือเป็น Hero Select พอตรงที่มันเป็น Hero Select ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ทำ Key Visual น่าจะประมาณเกือบสองเดือน
อันนี้เนี่ยได้ทำมาประมาณนึงแล้วก็ต้องเอาคอนเซปต์เนี่ยครับไปออกแบบงานกราฟิก ไปออกแบบงาน Virtual ให้มันตรงโจทย์ให้มันตรงตาม Art Direction ของเขา
ปรับไปปรับมาโอเคเราเราได้แล้ว คราวนี้มันก็จะมีทีมที่ที่เขาจะต้องรับต่อเนาะเป็นทีมฝั่ง Broadcast Production
ในช่วงออนไลน์เนี่ยเราแข่งขันในห้องที่เป็นสตูดิโอเนาะ อันนี้เราใช้เทคโนโลยี Virtual Production มาช่วยให้บรรยากาศในการแข่งขันนะมันดูตื่นเต้นมากขึ้น
มันคือโลกเสมือนใช่ไหมครับ มันก็คือเราอยากให้มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง โอเค เราอยากให้มันมีห้องแข่ง สองทีม เราอยากมี center ที่มันเป็นใช้สำหรับในการ run คิว โครงสร้างภาพรวมบรรยากาศมันจะลอยอยู่บนฟ้านะแบบให้มันดู epic ไปเลยอะไรเงี้ย
ดีที่แบบ RoV เขาวางใจให้ทาง production เสนอไอเดียของเราได้เหมือนกัน รูปแบบของงานที่ออกมาก็เลยแบบมีความแบบสนุกครับ แน่นอนแหละมันยากแต่มันโคตรมันสนุก
สวัสดีสวีดัสทุกท่านนะครับขอต้อนรับกลับมาอีกครั้งสำหรับการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่กับเกม RoV ครับ RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Summer
หน้าที่ของฝั่งของ e-sport ก็จะมีการแบ่งออกเป็น League Operation ก็คือดูแลภาพการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ทั้งหมดเลย ดูแลการจัดการแข่งขันกฎระเบียบต่างๆ ดูแลนักกีฬาทำงานร่วมกับสโมสร อันที่สองก็คือทีมคอนเทนต์รับผิดชอบการโปรโมทการแข่งขันทั้งหมด ถ่ายทำวิดีโอโปรโมทการถ่ายภาพนักกีฬา ส่วนที่สามก็คือฝั่ง Broadcast ที่จะทำงานร่วมกับทีม Production
ในเชิงยอดคนดูยอดเงินรางวัลก็ถือว่า RoV Pro League เป็นกีฬา e-sport ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ
แปดสัปดาห์ตรงนี้นะครับในเกมยาวทั้งหมดที่เล่นกัน
เรือลำไหนเนี่ยจะแล่นเข้าสู่นับรอบแชมเปี้ยนชิพสี่ลำสุดท้ายมีแค่สี่ที่เท่านั้นที่จะได้ไปต่อ
ผู้โดยสารอยู่แปด
ใช่
ที่อยากจะกระโดดขึ้นเรือนี่อยู่สี่ลำ
เออ เข้าไปถึงกลางวงตรงนั้นเดี๋ยวเขาชนะเป็น skill สุดท้ายครับที่ไม่เหลือใครแล้วครับอีเรน่าและเป็นการจบเกมด้วยสกอร์ สามสอง จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต เอาชนะไปได้ครับแล้วคลิปมันหมดแล้วเดินหน้าดอนตรงนี้เอาบัญชีมันไม่มีคลิปแต่ตีแอนด์ก่อนละกันแล้วตีสดตีสดสดเสือจะเชื่อมกลับมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โห สี่สิบนาทีครับตรงนี้ครับ
คุยมาร์คได้เฮ้ยไอ้มาร์คมั่ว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 ไหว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 แล้วไหวแล้ว ตายหมดแล้วไอ้มาร์คลำฟรีจัดเลยตัวตัว
จบจบจบเว้ยโอ้โห แล้วหายไปสี่ครับฝั่งของ เค โอ ที เหลือเพียงแค่ครับโบนัสคนเดียวสายบนครับอีอารีนา
และที่ไอ้บอลต่อเกมสองด้วยกันตาแล้วฟิกเกอร์ก็ไปปาดตัวนี้ก็ตามเจ็บหนักจัดครับผมบอกว่าต่อไปแล้วด้วยสำหรับเอาสองรอบที่แล้วแบบเดิมๆล้มก่อนคนแรก
นี่ทุกไป
และทารอนแปดแต้มจากสิบสี่นัดนี่คือสี่ทีมที่จะไปต่อกับเราในรอบเพลย์ออฟครับ
ฮารอนมาฮารอน โอเค จิ้มแก้มมองกล้องนะครับสามสองมองกล้องมองกล้องสามสองโอเค ยิ้ม ยิ้ม
ตื่นเต้นทุกครั้งที่จัดงานเนาะ อันนี้ขนาดทำงานมาประมาณสิบเป็นสิบปีแล้วนะครับ ความน่ากลัวอย่างหนึ่งคือพอมันฮอใหญ่แล้วก็คนมันจะมาจนจนเต็มหรือเปล่านะ
เราน่าจะต้องเตรียมตัวกันเต็มที่ เพราะว่าผู้ชมจะเยอะมากๆแน่ๆ เพราะรอบนี้เราเพิ่ม seat ขึ้นมาอีกประมาณเป็น เก้าพัน seat เนาะ คนดูเยอะก็ความคาดหวังสูง
เรามาดู setup บนเวทีกันนะครับ เนื่องจากครั้งนี้เราเราไม่ได้ใช้เป็นตู้แล้วเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาเป็นแบบเปิดโล่งนะครับ ดังนั้นสิ่งที่มันสำคัญสำหรับการแข่งขันเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวหูฟังที่มันจะต้องเก็บเสียง เราจะไม่ได้ใช้ผ่านซิมนะครับ ตรงนี้เราจะเล่นผ่านแลนมีการบันทึกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการบันทึกของหน้าจอของ player แต่ละคน เรื่องของเสียงที่น้องๆเล่นอยู่บนมือถือ
คนเล่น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 แวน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 พลิกแล้วแวนพลิกแล้วเฮ้ยมาไป
แล้วก็ส่งภาพสัญญาณไปที่ตัว broadcast เพื่อที่จะดึงภาพ ดังนั้นทางนั้นเขาจะมีภาพของมือถือทั้งสิบเครื่องที่แข่งขันกันอยู่ แล้วก็เขาคอยเลือกภาพเหตุการณ์
ก็จะมีน้อง โอ บี Director เนี่ยคอยกำกับเล่าเรื่องบรรยากาศการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์ในภาพรวมเนี่ยให้ผู้ชมทางบ้านได้ดูกัน ตอนนี้ก็จะมีกล้องที่เป็น super tele ทั้งหมด สาม ตัว กล้องเครนด้านหน้าอีก สอง ตัว มีกล้อง dolly ที่อยู่บน stage อีก สอง ตัว รวมไปถึงกล้องที่เป็น Steadicam มีกล้องนักพากย์มีโดรนอีก สอง ลำ มีกล้อง พี โอ วี นักกีฬาอีสปอร์ตอีกเบ็ดเสร็จแล้วนี่น่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าตัว
ตำแหน่งที่เรายืนตรงนี้นะในวันงานนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะมีการเปิดตัวนักกีฬานะครับ น้องๆก็จะเดินขึ้น ผ่านกลุ่มผู้ชมนะครับ แล้วก็ขึ้นไปบนเวที ระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มคนอยู่ซ้ายขวาเขาก็จะแบบแปะแปะมือกับแฟนๆที่มาเชียร์นะครับ ตำแหน่งการซ้อมยืนแบบจริงจังที่ต้องเดินหลายๆรอบทีมสตาฟคอยช่วยจัดการตรงนี้ให้
นึกว่าแต่ละทีมต้องต้องซ้อมเป็นแชมป์ไว้ด้วยหรือเปล่า
<laughs> ไม่ต้อง บางคนเขาถือโอ้ถืออย่าไปจับด้วยก่อนนะมันถือเป็นเคล็ด เราเป็นเหมือนผู้จัดที่มีเป้าหมายว่าเราอยากให้การแข่งขันเนี่ยเป็นการแข่งขันระดับอาชีพได้ เรามีนักกีฬาเกือบร้อยคน ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกกฎระเบียบที่เป็นมาตรฐานสร้าง rule book ขึ้นมา แล้วก็จัดส่งให้กับทั้งสโมสร ผู้จัดการทีมและนักกีฬาที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ใช่แค่คนเล่นเกมทั่วไปแล้ว เขาเป็นนักกีฬาเป็นตัวอย่างของคนอื่นๆ เปรียบเสมือนไอดอลของน้องๆบางคนด้วยซ้ำเขาจะได้ ทำตัวเป็นแบบอย่างเหมือนกัน แล้วส่งต่อให้กับรุ่นต่อไป ดังนั้นเราก็เลยต้องให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของนักกีฬากำหนดเรื่องของการแต่งกายแต่งตัวปรับลุคเพื่อให้นักกีฬามีภาพลักษณ์ดูดี หลายคนเลยก็โอ้โหหน้าตาดีเป็นแบบไม่ใช่นักกีฬาแล้วแหละไปเป็นดาราได้เลยอะไรเงี้ยบางคนนะครับ นี่ก็จะเป็นอุโมงค์ที่ใช้ในการเปิดตัวนักกีฬา เปิดตัวศิลปินก็จะเปิดตัวตรงนี้เหมือนกัน ถึงตอนงานจริงๆมันก็จะมีเพลงปลุกเร้าให้มัน ออกมาแบบเดินแบบแอคเท่ๆออกไป
หนึ่งในเซอร์ไพรส์ของงานออฟไลน์ปีนี้ก็จะมีเรื่องของ Opening Show ด้วย ที่ทางทีมงานก็อยากจะทำธีมการจัดโชว์ออกมาเนี่ยให้เข้ากับธีมของงานในปีนี้
ใจผมมาตอนแรกผมไม่ได้อยากให้ถ้วยอยู่ตรงกลางตอนแรกผมอยากให้มันขึ้นมาทีหลัง แต่ตอนนี้เพื่อลดขั้นตอนกับความยุ่งยากความตรงไม่ตรงโฟกัสแสงวางมันทิ้งไว้ตั้งแต่เช้าเลย นึกออกไหมมันจะได้แบบไม่ต้องมานั่ง move ถ้วย แต่พอมันวางตรงกลางปุ๊บอะกลายเป็นว่าโชว์อะมันต้องถูกกำกับให้ ให้เดินหลบถ้วย โดยที่แบบโชว์ถ้วยไปในตัวด้วย ต้องเขาดาวต้องคิว ต้องคิว เข้าใจเข้าใจเข้าใจความเสี่ยง
ไม่เป็นไรเราให้ศิลปินซ้อม blocking อ่ะ
เอาเลยเราเราเปิดของเราไปด้วยหมายถึงว่าเราเปิดของเราไปด้วยไม่งั้นมันก็ไม่ได้ซ้อมจอครับ ครับ
ศิลปินคนเดียวน้องผู้หญิงยืนตรงนี้ยืนข้างๆยืนตรงนี้แล้วน้อง ad-lib ไปเลยโชว์
ยืนตรงนี้
ใช่
ไม่บังถ้วย
ไม่บังบล็อกแล้วบล็อกเสร็จปุ๊บออก
พี่ไม่อยากพี่ไม่อยากให้อยู่ริมนี้เลยว่ะแม่งแม่งไม่สมมาตร แม่งไม่สมมาตรไม่ไม่สวยเนี่ยมาจบแค่ตรงนี้พอ มาจบแค่ตรงนี้พอ เสร็จปุ๊บอะ steady อะ
ไม่งั้นไม่งั้นผมก็ไปเก็ต
steady มาหลบอยู่ตรง
เปิดเพลงหน่อยจะได้รู้ว่าตรงไหน
steady ออกตุ้มตรงน้องต้องยืนตรงนี้เท่านั้นเท่านั้นแล้วเป็นเครนกว้างแล้วก็ pyro
ใช่ แต่ว่าน้องต้องไม่ไม่ steady steady ลากลากมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆ คือตอนนี้ตอนนี้เรากำลัง work เรื่อง blocking การเดินของศิลปินว่าเขาต้อง move ไปตรงไหนบ้างหนึ่งคือมันต้องไม่บังถ้วยแล้วก็หลังจากที่เปิดตัวแล้วเนี่ยมันจะมีช็อตที่ศิลปินแรปอีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างอัตราจะอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นกล้องเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่แค่บนเวทีอย่างเดียวมันจะอยู่ในคนดู แล้วก็ระหว่างที่ร้องเพลงเนี่ยตอนท่อนฮุกสุดท้ายอ่ะ นักกีฬาจะออกมาด้วย ลองลองเลยลองเลย ลองของจริง เป็นสิ่งที่กังวลนะแต่ว่าเราวางใจน้องๆในทีมคิดว่าสามารถทำได้ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาตรงจุดไหนที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อะเราน่าจะแก้ได้ไหวเพราะว่าเรามีการแบ่งทีมงานแล้วก็หน้าที่ไว้ชัดเจน ด้านเทคนิคอ่ะพี่อาจจะไม่ค่อยห่วง มันมันมันรวนตอนต้นแต่ไม่เป็นไรอีกรอบหนึ่ง
เออ เออ
คืองานแต่ละฟังก์ชันมันมันค่อนข้างสำคัญ
ถ้าพรุ่งนี้มันยังไม่มีแล้วมันยังไม่สวยอ่ะพี่ไม่เอาแบบเนี้ย
แค่อยากให้น้องๆเนี่ยไม่หลุดโฟกัสแล้วก็ เก็บรายละเอียดที่สำคัญที่สุด
อันนี้ต้องแก้
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใกล้แล้ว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 
คิดว่าแต่ละทีมก็จะมีความคาดหวังของตัวเองที่แตกต่างกัน ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเราทำงานกันมาอย่างหนักมาก เตรียมงานกันมาอย่างเต็มที่ คิดว่า เราน่าจะคิดมาทุก scenario แล้วแหละ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า สู้ๆครับ เราทำได้
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่การแข่งขัน RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Summer รอบแชมเปี้ยนชิพ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอทุกท่านครับ พบกับทั้ง สี่ ทีม ขอเสียงได้กับเกียวเทค ซา ลา
แม้เราจะเตรียมงานมาขนาดนี้นะ พี่เชื่อว่าแบบมันจะมีความไม่แน่นอนที่มันอาจจะเกิดขึ้นมา
ทีมอีอารีนาอย่าหยุดเสียมาเสียมา
ทำให้เราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและต้องแก้ให้เร็วด้วย
และทีมสุดท้ายของเราครับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
เพื่อให้โชว์มันสามารถ go on ไปเรื่อยๆได้
หน้างานอ่ะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้
เอาละครับ ตรงนี้เราก็ได้ สี่ ทีมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้
แต่ว่าเกมแรกเริ่มแล้วครับบุรีรัมย์อยู่ทางฝั่งของสีแดงครับและอีอารีนาฝั่งสีน้ำเงิน
และน้องๆแบงค์โดนกลางเลนแบบนี้ครับอู้แล้วโดน
อีไอน่าครับมาแล้วตีสวนแบบหน้าสั่นครับ กูฟังพี่ดิ ไม่งั้นพี่คอยเตือนทำไมเรา แต่ว่าเกมที่สองเริ่มแล้วครับสโลว์ใส่ครับแต่ว่ากีมันกำลังจะหมดแต่เอาแล้วหน้าใส่เลยครับตรงนี้แล้ว
ไล่ต่อไปจริงตรงนี้แล้วก็ลิกกี้ แล้วยังเป็นซีรีส์ที่เคยเก็บอยู่ในเบอร์ทายครับตอนนี้ครับผู้ชิงเดิมในซีซั่นที่แล้วครับเบคอนไทม์กลับไปเจออีอารีนาในรอบ grand final ครับ
นี้บอกได้คำเดียวว่าสวยแล้วอีหนู เฮียหมูมาแล้ว ครับในช่วงระหว่างพักเบรกเองเราก็มีแจกของรางวัลด้วย
โอเค อยากปรึกษาเรื่องเดียว พอชูถ้วยแชมป์เสร็จแล้วอะ อยากให้ทีมที่แพ้ออกมาขอบคุณไหม
แต่ถ้าถามความเห็นพี่กับพี่โก้พี่เลือก
ก็อยากจะให้มีซีนทีมแพ้ออกมาแบบ
ออกมานี่คือต้องพูดเลยไหม
ไม่พูดโค้งโค้งแล้วก็ไปเลย
เดินออกมา
แต่มันแต่คือมันไม่มีซีน
ก็อาจจะให้แบบแค่ เอ็ม ซี ช่วยให้ให้หน่อยว่าแบบนี่ ขอเสียงให้กับทีมแพ้แบบหนึ่งแล้วก็ขอบคุณแล้วก็เชิญครับ
ในคำถามทีมแชมป์
ขอเสียงดังๆให้กับชาว อาร์ โอ วี หน่อยได้ไหม คุณผู้ชมที่ดูออนไลน์อยู่พร้อมแล้วอย่างแน่นอนนะครับกับแมตช์ต่อไปของเราครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับการแสดงเปิดตัวคู่ชิงชนะเลิศกันเลย
ไปกันเลย
เปิดตัวคู่ชิงชนะเลิศ เอาจริงกดดันมากๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับมันมากๆ
ค่ำคืนนี้มันช่างนานแสนนานราตรีการเข้ามาแค่พลางหัวใจ เดินทางเข้าสู่สนามรบใหม่และไม่มีใครจะรั้งฉันได้ ออกจากเงามืดของใครใคร สู่อรุณเปล่งแสงขึ้นใหม่เปลี่ยนเงาให้สูญสิ้นไป ให้แสงนำทางปลุกฉันขึ้นมาความมืดมิดไม่เหลือเวลา Awake get light awake get ให้แสงของฉันหยุดทุกสายตาจงปลุก มันให้ลุกขึ้นมา all night. Hurricane watch out and take me to the light and take me to the
ยิ่งงาน RoV Pro League ใหญ่ขึ้นเนี่ย มันทำให้ Ecosystem ของ eSport RoV เนี่ยมันใหญ่โตมากขึ้นเข้าไปอีก
รอบสุดท้ายคู่สุดท้ายนะครับ ที่มีพิธีเปิดที่แบบเราไม่เห็นมานานมาก
เกิดโอกาสขึ้นมากมายในเชิงการทำงานของบุคลากรอื่นๆ
เอาเลยครับแมตช์รอบ grand final ของการแข่งขัน
ทัวร์นาเมนต์เกิดขึ้นมากมาย อาจจะเป็น tier รองลงมา tier semi-pro หรือว่า tier มือสมัครเล่นนะครับ นักแข่งบางคนสามารถย้ายไปแข่งในลีกของประเทศอื่นๆด้วยที่มีการเกม RoV เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งนักแข่งที่มีการ retire จากการเป็นนักแข่งไปแล้วเนี่ยก็สามารถเป็นโค้ชต่อได้ดูแลทีมต่อได้อีกครับ
สวน damage ไปตรงนี้จะ burst ใส่ทางเต่าเอ็กครับแต่กลายเป็นพิจูที่รับมาเองแล้วด้านซ้ายมากีเข้ามาเกี่ยวใส่ไล่จับใส่อีแลนอีแลนโดนจับมาสับก่อเกิดมาสับก่อเกิดมาจับไปจับไปขอให้ช่วยจับไปขอให้ช่วยเล่นโฟร์อาร์เกมสวนมาอีอารีนา
คิดว่าหนึ่งอย่างที่ทุกคนคงจะพูดเป็นคำเดียวกันก็คือ พวกเราเป็นเกมเมอร์ที่รักเกม RoV เหมือนกันครับ
ดีใจมากเพราะว่า งานนี้จริงๆเราก็เตรียมกันมาแบบ สามสี่ เดือนกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับทุกอย่างมาราบรื่นแล้วก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้แล้วก็เราได้เห็นแล้วแหละว่าบรรยากาศวันนี้มันเป็นยังไงนะครับ
ดีใจมาก ๆ เลยครับ ที่มีผู้เล่นจำนวนเยอะขนาดนี้ให้ความสนใจกับงานที่เราจัดขึ้น ทีมงานทุกๆคนน่าจะหายเหนื่อย หลังจากที่ได้เห็นภาพผู้คนที่เข้ามารวมตัวกันเชียร์ทีมที่ตัวเองชื่นชอบ แล้วก็ enjoy ตัวอีเวนต์ไปพร้อมๆกัน